เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ชื่อมันเหมือนกัน ชื่อมันเป็นภาษาจีนละมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่ะ เกมนี้เป็นเกมค่ายอีลอสนะครับ เป็นเกมน่าจะเกือบใหม่ละมั้ง แต่น่าจะมานานละขัดแย้งกันนะครับคำพูดผมไม่รู้ว่าเกมนี้เปิดมานานแค่ไหน แต่เกมนี้เป็นเกมแนว 18 บวกนะครับ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุยังไม่ถึงนะครับ ก็น้องต้องมีพิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หรืออยากจะไปโหลดตามพี่น้องก็ต้องคิดดีๆหน่อยนะครับ พูดไปงั้นแหละ ห้ามไปพวกเองก็ไม่ฟังอยู่ดีอ่ะ งั้นเรามาเริ่มการรีวิวกันดีกว่านะครับ อย่างแรกก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยกูพูดถึงทำไมวะเนี่ย สุดท้ายผมก็ฟังมันไม่รู้เรื่องแล้วก็อ่านไม่ออกอยู่ดีนะครับ แต่เนื้อเรื่องคร่าวๆที่ผมดูมาจากภาพอย่างเดียวนะครับ เกี่ยวกับทะเลทั้งนั้นเลยว่ะ แล้วมันจะมีธาตุน้ำมาทำไมวะเนี่ย เอาละแค่นี้แหละครับ สิ่งที่ผมรู้ในด้านเนื้อเรื่อง จะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะผมไม่รู้อะไรเลย <laughs> อย่างต่อมาที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือ gameplay นะครับ gameplay เกมนี้เป็นเกมที่แบบเน้นค่าพลังอย่างเดียวนะ ถ้าค่าพลังคุณน้อยกว่า คุณก็มีโอกาสแพ้ศัตรูที่เป็นบอสได้ แต่หากค่าพลังคุณมากกว่านะครับ คุณสามารถ skip ผ่านโหมดได้ตามปกติเลย เหมือนเกมทั่วไปที่มีค่าพลังนะครับ ถ้าค่าพลังมากกว่าเราก็สามารถ skip ไปได้ทันที แต่หากน้อยกว่าเราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะแพ้หรือชนะ เพราะว่าผมไม่เห็นว่ามันจะต้องกด skill เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แต่หากค่าพลังคุณไม่พอแล้วก็คุณสามารถมาอัพได้เลยนะครับผม อัพตัวละครคุณเพิ่มมากขึ้นเหมือนเกมปกติเลย เออ กูมารีวิวเกมปกติปะวะเนี่ย แต่ต่อให้ผมจะพูดแบบนั้นไปก็ตามเถอะครับ ผมก็ยังเน้นย้ำว่าเกมนี้เขาไม่ได้มาขาย gameplay นะครับเขามาขายฉาก 18 บวกนะครับผมมันเป็นเกมแนวสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ เด็กๆห้ามเล่นนะครับผมเด็กๆก็เล่นได้แหละกูรู้พวกมึงก็เล่นอยู่ ดูอยู่เนี่ยกูว่ามีแต่เด็กหนวดทั้งนั้นเอาเราพูดพร่ำทำเพลงกันมามากพอควรแล้ว คงถึงที่ที่คุณต้องการที่จะมาดูในคลิปนี้เป้าหมายของคุณ นั่นก็คือฉากสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ น้องๆหนูๆย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าพึ่งเข้ามาดูนะครับสุดท้ายมันก็ไม่มีฉาก 18 บวกในช่องกูอยู่ดีนะครับ ถึงฉากนี้คุณต้องผ่านด่าน 10 ก่อนนะครับ ด่าน 10 บอสตัวที่ 2 นั่นก็คือบอสตัวที่ 2 ของด่าน 2 พูดอย่างกูเนี่ยนั่นแหละครับอย่างที่ผมพูดมาข้างต้น <coughs> ต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนฉาก 18 บวกผมขออนุญาตตัดออกนะครับ คนดูถ้าอยากไปดูฉากนะครับ ก็กดไปดูที่ทวิตลิงก์หน้าช่องนะครับผมใครอยากดูก็กดไปตรงนู้นแหละหรือผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี่แหละ ฉากก็มีไม่มากนะครับ ผมรู้สึกว่าฉากมันน้อยน้อยนะน้อยกว่าเกมอื่นเยอะเลยแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีคนชอบและคนที่ไม่ชอบนะ ส่วนตัวผมก็รู้สึกเฉยๆกับเกมนี้ อาจจะมารีวิวอีกสักแบบ 2-3 EP หรือไม่ก็ EP นี้ EP เดียวแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นเลย ก็ประมาณนี้ครับอย่างที่ทุกคนเข้าใจมันก็แบบ นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่บ่นเฉยๆไม่มีอะไร มีอีกระบบหนึ่งที่ผมลืมพูดไปเลยระบบหลักๆก็คือระบบกาชานะครับลืมพูดไปเลยลืมไปได้ยังไงวันนี้ระบบกาชาคืออยากจะบอกว่า rate เกมนี้คือโคตรเกลือเลยนะครับลองสุ่มไปแล้วประมาณ 40-50 ทีนะเกลือจะจัดเลยเกลือมากๆแล้วอีกอย่างนะจากที่ผมดูมาคือมันไม่มีฉากผู้ใหญ่ของแต่ละตัวละครแต่ละตัวนะครับคือมันไม่มีนะครับผมดูมามันมีแต่แบบฉากเปลี่ยน skin ตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เห็นฉากผู้ใหญ่เลยหรือว่ามันอาจจะมีแต่ว่าผมไม่รู้นะครับใครที่รู้สามารถเม้นบอกผมได้นะครับคลิปต่อไปผมจะมาบอกอีกทีนึงอันนี้ผมอาจจะรู้ไม่ชัดแล้วมาพูดนี่อาจจะขออภัยด้วยนะครับถ้าข้อมูลมันไม่เท็จจริงแต่จากที่ผมดูมาคือมันไม่มีนะครับ ถึงฉากนี้สักที ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าเกมนี้มีเขาเรียกอะไรหอคอยด้วยมีหอคอยด้วยแล้วก็ไต่ตามเกมปกติเลยครับเหมือนเกมปกติเลยเหมือนทุกอย่างเลย <laughs> เฮ้ยนี่ผมรีวิวเหมือนเกมปกติทุกอย่างเลยวะคือมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเรื่องปกติของเกมแนวนี้ทุกเกมแนวนี้มีหมดนะครับคนดูอย่าเพิ่งว่าผมนะครับคืออย่างนี้ครับเกมนี้ผมจะพูด เหมารวมไปเลยแล้วกันว่าเกมเนี้ย <coughs> มันเป็นเกมแนวแบบ PVP ธรรมดา มันน่าจะออนไลน์ด้วยนะแต่ว่าออนไลน์เกมเนี้ยก็มีแต่คนจีนนะครับจากที่ผมดูมาแล้ว ไม่เจอเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟอะไรเลยนะเจอแต่คนจีน น่าจะมีแต่คนจีนที่โหลดเกมนี้เล่นนะแล้วผมก็เข้ามาในหมู่ดงคนจีนแค่นั้นแหละ ก็แค่นี้แหละครับส่วนใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปหาโหลดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างหรือถ้ามันไม่มีลิงก์ผมหาลิงก์ไม่เจอเงี้ยคุณก็สามารถไปค้นหาใน Google ได้เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้คุณก็แคปชื่อแล้วก็ไปหาเองแล้วกันนะครับแล้วก็ไปโหลดในหน้าหลักด้วยนะครับอย่าไปหาโหลดอันอื่นที่มันไม่รู้เรื่องอ่ะแต่โดนไวรัสเอาผมไม่รู้เรื่องนะถ้าโดนไวรัสมาโทรศัพท์คุณเนี่ยพูดอะไรของผมเนี่ยแต่ก็ระวังไวรัสด้วยนะครับ เอาล่ะผมจะสรุปเลยนะถ้าใครไม่เข้าใจก็ฟังสรุปได้นะครับหรือถ้าฟังสรุปไม่เข้าใจก็คงต้องไปโหลดเองแล้วล่ะครับสรุปที่ผมจะพูดก็คือเกมเนี่ยมันเป็นเกม gameplay เนี่ยปกติเลยครับเกม RPG กด auto ธรรมดาครับคือมีแค่ฉากเดียวที่ไม่ใช่ดิมันมีหลายๆฉากที่โอ้ไม่ได้กู้เลยนะครับก็ดูก็ต้องลองไปโหลดดูนะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ทวิตผมนะครับลองไปดูนะครับผมก็เอาละสรุปอีกรอบนะครับสรุปเกมเนี่ย gameplay ถือว่า น่าเบื่อนะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อย อีกอย่างก็คือเขาไม่ได้ขาย gameplay ได้แหละก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ถ้าทำเป็นเกมแล้วทำได้แบบนี้ก็ เอามาดูแค่ฉากเฉยๆครับลองเติมฉากดูสักหน่อยแล้วกันคนดูแต่ผมน่าจะไม่เติมหรอกครับน่าจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าเกมแนวนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อาจจะมี2 EP อ่ะผมดูทรงแล้วเอาล่ะพูดมาแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยผมจะพูดอะไรอีกวะเนี่ยลืมก็คือฉากดีจริงๆนะครับดีจริงๆลองไปโหลดลองมาเล่นดูนะครับแล้วถ้า มันดียังไงหรือผมพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ลาไปก่อนรอนไปกามาอีกรอบก็น่าจะอีกประมาณสัก20 ปีข้างหน้าครับกว่าเราจะได้เจอกันก็อย่าลืมไปสุ่มกาชานะครับเพราะว่าเกมนี้โคตรเกลือเลยถ้าใครผ่านมาแล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่าตัว